สู้รักไม้ยูคาเขา กาดกาดขามมาฟัง <laughs> โนนกลางก็มีกอไผ่กอเดียวนี่ <laughs> อยู่กลางน้ำ คือมาจับไม้ก้อนหัวหน้า สู้รักไม้ยูคาเขามากาดครับพี่น้อง เพื่อจะมาก่อไฟอยู่กลางน้ำปกติน้ำมันจะแห้งครับปีนี้น้ำบ่แห้งครับ เพราะว่ากอนี่จะบ่เคยพลาดอีหลี ขามมาบ่ได้จะบ่เคยพลาด ส่วนหลายจะสองข้างบ่หั่งกับหั่งบ่หั่งกับสองหั่งครับผม กะ เอาไม้กาดมากะขามมาเบิง อยู่กลางน้ำครับผมน้ำอ้อมหมดหมดเลยกอไผ่กอนี้ แต่ว่าก็โอเคครับเห็นห้างหนึ่งครับบักไงเลย ครับผม เอาบักไงเลย เดี๋ยวมาจัดครับผม จะให้แรงขามมาก่อน นี่บ่ น้อยสีเด็ดก็มีเด็ดซักมาเรื่อยๆ พอขามาโถ อยู่สูงครับผม เวลานี่ บอกไปกันเลย บอกว่าตัวสองห้างอยู่ดีเลย ตอนนี้มันเคยพลาดสองห้างยังวะ กดอยู่ห้างหนึ่งวะ โอ้ ห้างไงเลยผม ทำสามห้างเลยนะหนึ่งสาม สมสมกับรักใหม่เขากาดออกมา ก่อนนี้มีสองห้างครับผม เดี๋ยวผมจัดทีเดียวสองห้างเลยครับ บอกยัง ก่อนนี้มีสามห้างพี่น้อง อันนี้ห้างแรกครับ เดี๋ยวมาเอาห้างห้างนี้เตียนหนึ่งครับ เอาลงไปก่อนครับผม ต่อไปก่อนก็ได้ แล้ว ห้างที่สองครับผม ไอ้ห้างแรกไทยเบิ่งห้างให้เป็นเบิ่งห้างแรกคนนั้น ห้างแรกลงไปแล้ว นี่ห้างที่สองครับ ห้างที่สอง เดี๋ยวจะมาจัดห้างที่สามต่อเลยครับผม
จับมึงเลย
ผมก็เอาไม้กาดมาแล้วพี่น้อง เรียบร้อย สามนาทีเอา
มา ไป
ไป ประมาณเต็มครับ เกือบเต็มประมาณ มาจัด ไปครับ โอ้ ห้องที่สามครับผมพี่น้อง ไป ตัวนี้เอายากครับผม
โอ้ยหัวมันก็แตก
ประมาณ จับตัวนี้แห้งแล้ววะ
อืมเดี๋ยวช่วย
ห้างสองครับห้างคุณ
ห้างแรก
ห้างแรกครับกันใหญ่ครับผม อันนี้ห้างที่สามครับ ขออภัยนี่บ่ผิดหวังครับคอนี้กลางน้ำครับผม สมสมกับรักยุค่าเขามากาด <laughs> กามน้ำมากครับผม ฝากช่อง YouTube ด้วยครับเด้วยพานคล้อง ตัดไปครับผมวันนี้มากกับลูกไส้ ขาดตาบ่เห็นหุงดอกลูกไส้ <laughs> เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขามไปก่อนพี่น้อง เอาขึ้นไปเห็นระบาด ขามมาแล้วครับผมพี่น้อง อันนี้ขามมาแล้วครับ ยังนั่น ข้ามเอียงมาทางขวาแม่ โอ้โหสากไม่กาดย่างขามน้ำย่างดีเบิ่ง ลุยน้ำมาตอนนี้ เฮ็ดหยังกะโอ้ยเนาะ
เอาไปเลย
มา ใส่ลูกใส่ผ้าลูกใส่มาหัดบกหนีไปไหนเลยครับ สองห้างเองงามงามพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปหารถครับผม ขึ้นเดบวุนนั่นก็ได้ ใส่พาลูกไส้มาหัดครับมันนี้ <laughs> พามาหัดเอาเอามิ่มแน่ พอได้มีอาชีพติดตัวพอได้ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของ นี่พานข้องกะ หมู่บ้านหยุดครับ ก่อนก็ได้อยู่ดอก สิบกว่าหั่ง ไปเอาเผิงกับบ่ได้น้ำหวานครับผม เดี๋ยวมาเพิ่ง อันนี้ก็เต็มตาแล้วครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงนิ่มจักหน่อยพี่น้อง ฝากคลิปไปเด้อพี่น้องเอ้ย พานคอง เราจะเปลี่ยนเป็นคนทำมาหากินแล้วครับ <laughs> พานคองหากินพ่อกำกาสันต่างซื้อ ช่องไม้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย ฝากกดติดตามเราจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆวิธีการหาหมิ่มหาปลา กับพานคองหากิน ทุกรูปแบบครับผม นี่พี่น้อง ค่อนข้างที่จะเต็มกระตาแล้วครับผม นี่ก็อยู่ประมาณจากสิบกว่าห้างครับโอ้ยหมดหมดหมด หล่นกระตาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้อวยกลับบ้านแล้ว สวยครับผม ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเอ้ยช่อง YouTube เอาสักนี้ละ
จบเลยบ่
เออ